อะไรเนี่ย สุ่มสิรออะไร ว้าว นี่ฉันได้ infinity หรอเนี่ย เอาไปบอกเพื่อนดีกว่า นี่เธอได้กี่ Robux หรอ หยุด ฉันรู้นะว่าเธอได้1 Robux อะแต่ฉันยังไม่ได้พูด เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันไปละ อะไรของเขาเนี่ย ช่างมันเถอะฉันก็ไม่ได้อยากจะมีเพื่อนแบบนี้หรอก
พี่คะ สวัสดีค่ะออ
เอาสวัสดีจ้ะน้อง
พี่อยากเข้ากลุ่มหนูไหมคะออ
ได้จ้ะน้อง
นั้นเดี๋ยวหนูดึงพี่เข้ากลุ่มนะคะออ พี่หนูขอดึงเพื่อนเข้ากลุ่มได้ไหมคะ
ได้
ได้
ทำไมไม่ได้ละคิตตี้
ก็ได้วะ นี่คิตตี้พูดดีๆหน่อยสิ ก็ได้ก็ได้
นั้นหนูเพิ่มเลยนะพี่
เพิ่มเลยเพิ่มเลย คิตตี้หรอ นี่พวกเธอรู้จักกันด้วยหรอ
นี้พวกเธอรู้จักกันด้วยหรอ
นี้พวกพี่รู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่ ไม่ อะไรเนี่ยเรารู้จักกันนะ
ช่างมันเถอะหนูชื่อนี้โม่อายุ11ขวบ
งั้นเราต่อเลยนะ เราชื่อชิต้าอายุ18ขวบ เราต่อนะเราชื่อมิยาอายุ16ขวบ
ผมต่อนะผมชื่อลาเต้อายุ 14 ขวบ
งั้นเราชื่อ
ต่อ นี่คิตตี้เธอพูดแทรกกีตาร์นะ
หุบปากเถอะนิโม
คิตตี้ทำไมเป็นคนแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า
โอ้ยอีเด็กนี้ร้องให้น่ารำคาญมาก คิตตี้หยุดไม่งั้นเราเตะเธอออกนะ ก็ได้ก็ได้
เลิกทะเลาะกันแล้วมาแนะนำตัวกันต่อเถอะ
ก็ได้ก็ได้ คิตตี้เธอก่อนเลย สวัสดีเราชื่อคิตตี้อายุ13สวัสดีเราชื่อกีตาร์อายุ15ขวบ และนี่คือชื่อของแต่ละคน ชีตา มิยา นิโม ลาเต้ กีตาร์ คิตตี้
ละครสั้นตอนต่อไปทุกคนจะแนะนำตัวโดยการเปิดหน้าที่ไปแคปมาจาก Google จะมาเล่นเกมด้วยกันโปรดติดตามตอนต่อไป